เดี๋ยวน้าเล็กพามาเยี่ยมรังนกปรอดกันหน่อยนะมาดูว่า ผ่านไปประมาณสัก1 สัปดาห์ ดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงขนขึ้นเยอะหรือยังนะเนี่ยอยู่ใน กอมะนาวเนี่ยนะ เนี่ย เห็นนู่นนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันหน่อย โอ้โห หล่อเลย เรียมเรเรไรเลย เจ้านกปรอดน้อย นะ นอนอิ่มสบายจ้ะนะ เนี่ย แม่ก็น่าจะป้อนอาหารซะเต็มที่เลยแหละ ถึง นิ่งเลยฮะนะ ไม่ร้องนะฮะนี่ดูฮะ ขนก็เริ่มขึ้นเยอะละ เนี่ย โอ้โหขนเงาเลยฮะ อิ่มหนำสำราญได้ กิน ดีอยู่ดีนะหลับสบาย ธรรมชาติฮะ น่ารักจ้ะ แต่ก็อีกประมาณสัก 3-4 วันเนี่ย เขาก็น่าจะบินได้ ตอนนี้ แม่ก็อยู่ ใกล้ๆนี่แหละร้องกันจอกแจ๊กจอแจอยู่ เพราะว่า เขาก็คิดว่าเราเป็นศัตรูมา ทำลายลูกเขา มาขโมยลูกเขา ร้องด้วยความเป็นห่วงนะ แต่ไม่หรอก เรารักธรรมชาติเราอยากจะให้ นกเนี่ยเพิ่มปริมาณ เยอะๆนะจะได้ช่วยทำให้โลกเราน่าอยู่ นะ โตไวๆนะจ๊ะ เจ้านกปรอดน้อย เดี๋ยวไปดูแม่กันนะว่าเป็นยังไงแม่เขา พ่อกับแม่เขาก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ ตัวผู้ก็จะมีหงอนนะ นกปรอดหน้านวลนะ หน้าเขาขาวๆแบบนี้แหละ เนี่ยน่ารักเลย นี่แหละ เนี่ยได้ดูแบบใกล้ชิดเลยนะฮะน้าเล็กอยู่ห่างเขาประมาณสัก 5-6 เมตรนะ ไม่ได้ไกลมากนะตัวผู้เห็นไหมคาบอาหาร นะ เขาจะมาป้อนลูกแล้ว เดี๋ยว น้าเล็กก็ต้อง ให้เขาดูแลลูกนะ นี่แหละธรรมชาตินะอยู่กับธรรมชาติ เห็นอย่างนี้เราก็มีความสุข เราเห็นความรักของ แม่นกนะ ที่มีต่อลูก ทำให้เราเนี่ย ก็ คิดเหมือนกันนะเราก็รักลูกของเราเราก็ไม่อยากที่จะพรากเขาไปนะ ใครที่ จะเอาลูกนกไปเลี้ยงก็ลองคิดดูฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ